มาดักรอรถไฟสองขบวนบนสะพานลอยอีกเช่นเคยนะครับ รถด่วนพิเศษทักษิณสามแปด สี่หก ก็ให้สัญญาณวีนะครับกำลังออกจากสถานีบ้านโป่ง ด้านหลังนะครับจะมีรถพิเศษนำเที่ยว ขบวนเก้าสี่ห้าที่ใช้ดีเซลรางเคียหนึ่งแปดสามนะครับ วิ่งในเส้นทางสายกาญจนบุรี ดูนะครับว่าสองขบวนนี้จะได้เจอกันหรือเปล่านะครับ สามแปดสี่หกกำลังออกจากบ้านโป่งนะครับ เก้าสี่ห้าก็ออกจากหนองประดุกมาแล้ว สูสีฮะ โอ้เลขขบวนกับเลขรถจักรตรงกันด้วยนะครับ เนี่ยเจอกันพอดีเลยนะฮะ เสียดายแดดไม่มีนะฮะ ภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยฮะ